สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถึงเวลามาสาดความซ่าสาดความมันกันแล้ว ในภารกิจสุดซี้ดในรายการภารกิจซี้ดสาด
ภารกิจซี้ดสาดและสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาซี้ดกันแบบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาซี้ดกันเลยดีกว่านะฮะกับศิลปินสุดซี้ดที่เรารับเชิญมาวันนี้นะครับ นั่นก็คือสองหนุ่ม Lipta ครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับ
พี่มาขยันขันแข็งอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลางสิคะ
แน่นอนฮะสองหนุ่มเนี่ยเขาก็เป็นนักร้องนักดนตรีนะ
ครับ
ใช่
ที่ต้องใช้เสียงตลอดเวลา
ครับ
แน่นอน
นะครับวันนี้เราก็เลยจะให้ทั้งสองหนุ่มเนี่ยมาทำภารกิจพากย์เสียงครับ
ใช่ค่ะ
กับภารกิจซี้ดสาดที่มีชื่อตอนว่าให้เสียงภาษาซี้ดโดย Lipta นั่นเอง
ให้เสียงภาษาโดยเขาเลยโดยเขาเลย
ครับผมปกติชอบดูหนังไหมฮะ
ชอบครับ
ครับ
แล้วก็จะคือเวลาในวงเราเนี่ยจะมี technician คนหนึ่งที่จะดู หนังที่พากย์ไทยตลอดแต่เราเนี่ยเวลา
คือไม่ดูซาวเลยไม่ดูซาวแท็กไม่อ่านเลยว่างั้น
ไม่ดูซาวแท็กครับแล้วเวลาเรานั่งรถตู้ไปต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะเปิดหนังแต่พากย์ไอ้พากย์ไทยนี่แหละ
ครับ อ๋อ
เราก็ดูไปด้วยก็สนุกไปด้วย
ครับ ครับผม
ได้ feel อีกแบบหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วเขาจะชอบเลียนแบบฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันต้องขับรถมา15 ไมล์เพื่อมาเจอเรื่องบ้าๆนี่ในดัลลัสเจ๊บไปทำอะไรอยู่นะ
ไม่ต้องทำแล้วแหละภารกิจอะได้แล้วแหละ
นี่เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้จริงๆ
ใช่
ไปเปิดทีมพากย์เองเลยดีกว่า เราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยไปเรียนกับกูรูเขาเรียกว่าเป็นแบบว่านักพากย์ที่แบบเก๋ามากอะไง
จะมีจังหวะจากโคนอะไรยังไง
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะต้องลงมือพากย์กับเขาเรียกว่าผลงานสุดซี้ดที่เป็นของพวกคุณเอง
ว้า
ต้องพากย์จริงเลย
นี่
ต้องพากย์จริงเลย
พากย์จริงพากย์จริง
ให้ลงมือหรือลงเสียงกันแน่ครับเนี่ย
ไม่นะจอร์จแน่ใจแล้วว่าฉันจะต้องเดินมาที่บุสไมล์8 ไมล์เดียว
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
เลยครับ
ไปเจอกับทีมงานพันธมิตรกับสองหนุ่ม Lipta ครับ
อ้าวกล้วยทอด
เนี่ย
ไปครับ
มาแล้วกล้วยทอดมาแล้วมันจะมีเสียงแทรกเข้ามา
ไม่ถึง
ประตูหนึ่งไหมจ้า
เขาจะมีมุกตลอด เฮ้ยเข้าไปเฮ้ย โอ้โหหนุ่มๆ Lipta คึกคักอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนครับจะให้เสียงภาษาซี้ดโดย Lipta เราก็ต้องไปเจอกับกูรูกันก่อนไม่รู้ว่าเจอแล้วเขาจะไล่เรากลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กับปรมาจารย์เรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
พี่โต๊ะพี่โต๊ะแต่หนูเรียกลุงโต๊ะ
หยาบคายนะ
หยาบคาย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นะครับวันนี้ต้องฝากกับพี่โตเลยนะอันนี้เป็นศิลปิน
วง Lipta ค่ะ
วง Lipta นะครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
ชื่อไกลนะ
ยิบเลยฮะ
ไกลไกลมาก
คือเหมือนอนาคตไกลๆอย่างเงี้ยแต่มันจะด้วนตรงภาคคนนี้แหละ
ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องคิดว่าอุ้ยเสียงพี่โตเนี่ยคุ้นจังเลย
เออใครบ้างใครบ้าง
คุณเคยพากย์เป็นตัวอะไรบ้างครับ
เฉินหลงอยู่แล้ว โจซิงฉืออยู่แล้ว
เจโช
เจโชเจโช
เรื่อง
หนังฝรั่งก็มี Twilight อย่างเอ็ดเวิร์ดภาคเอ็ดเวิร์ด
เดี๋ยวนะครับ
เอ็ดเวิร์ดด้วย
ผมคาใจมากขอเอ็ดเวิร์ดนิดนึงไหมครับ
ถามเจคอบซึ่งมันมีเงินซื้อเสื้อใส่หรือเปล่า
เอาลองแบบชัดๆตัวที่ character แบบชัดๆหน่อย
สวัสดีครับผมโจซิงฉือคนเล็กบัตรเทวดามาวันนี้เพื่อมาลุยเต็มที่ให้ทุกท่านได้ฮากันอะไร
นี่อยากจะคือเขาแบบพากย์แต่ระดับพระเอกนี่เขาคัดหน้าตาหรือเปล่าคะ
ข้างหน้าตาก็เป็นตัวพ่อพ่อเลย
ถามจริงว่าอย่างพากย์อย่างเงี้ยมันมีความแบบยากง่ายอะไรอย่างเงี้ยระหว่างหนังตลกหนังซีเรียสหนังอะไรเงี้ยมันยากง่ายแตกต่างกันยังไงคะ
หนังซีเรียสหนังชีวิตหนัง เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยจะพากย์ง่ายที่สุด
ง่ายง่ายกว่าตลก
บทแล้วก็ก่อบทแล้วก็ใส่อารมณ์ไปตามบทก็โอเคแล้วแต่หนังตลกจะเป็นหนังที่ยากที่สุด ยากในการที่ต้องคิดมุกแล้วก็นักพากย์6-7 คนนี่ จะต้องรับส่งกันได้รับส่งกันได้ ไม่เสียงก็ไม่กลบกันไม่ตีกัน หนังธรรมดาเราพากย์กัน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงไม่จบหนังตลกบางที6-7 ชั่วโมงไม่จบ
คืออย่างนี้คือต้องดูหนังรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยพากย์หรือว่าปกติ
ต้องดูถ้าเป็นหนังที่เข้าโรงต้องดูคือไม่ดูเป็นรอบดูเป็นรีน ม้วนหนึ่งจะประมาณ20 นาทีแล้วก็ดูทั้งม้วน
ครับ
ดูปั๊บเฮ้ยเอาเลย แล้วก็มาลั่งใส่มุกกันทีละม้วน
คือผมไปดูนี่เพราะว่าพันธมิตรเลยนะครับเป็นเขาเรียกอะไรฮะมีด้านล่างมีแปลไทยผมไม่ดู ไปดูผมต้อง
ซับ อ่ะวันนี้อย่างเรื่องที่เราจะพากย์เรื่องแรกดีกว่าสกอร์เปียนคนพันดุ
โอ้โห
เรามีสองตัวละครด้วยกันคือพระเอกกับนายพลแต่พระเอกเนี่ยเอาหน้าตาเราดีกว่าเพราะว่าเราเป็นต้องเป็นพระเอก นายพลมา นายพลมาอักเกรียงเกรียงเกรียง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายพลโอ้ของต้ามาหนึ่งท่อน
เอาเลยพวกเราเต็มที่กันไปเลยวันนี้ไม่ต้องห่วง
คุณแล้วใช่ไหมพอจะคุ้นกันแล้วใช่ไหมว่า
คุณแน่นอน
คุณแน่นอน
กับเสียง
อาเกียงพากย์เป็นตัวอะไรบ้างครับ
โอ้โหเยอะมากภาคพระเอกมาไม่ต่ำกว่า10 ปีอ่ะ
คือก่อนหน้านั้นพาพระเอกมาตอนนี้
ตลอดลายตลอด
สองหนุ่ม Lipta โชคดีมากๆครับ ที่วันนี้กูรูตัวพ่อถึง2 คนมาเป็นเทรนเนอร์ให้เลย สงสัยภารกิจวันนี้จะผ่านฉลุยฉลุยฉลุยเลยนะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน หายไป2 ปีเลย
3 ครับ
3 ปีเลยเห็นไม่ไปทำอะไรมาครับ
ครับช่วงที่หายไป 3 ปีเนี่ยคือเราไปทำคอนเสิร์ตกันมาด้วย
ครับผม
ทำคอนเสิร์ตชื่อว่า Lipta บ้าที่สุดเนี่ยก็ทำมันเอง produce เองด้วยเป็นครีเอทีฟกันเองทำทุกอย่างเองเลยคือถ้าเดินตั๋วเองได้เนี่ยก็ทำไปแล้วไม่ขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับ ก็เลยเสียเวลาไปปีหนึ่งนะฮะทีนี้เนี่ยพอปีที่แล้วเนี่ยพี่บอยเขาบอกเฮ้ย น่าจะมีอัลบั้มนะครับก็เลยเริ่มทำขึ้นมาครับเป็นอัลบั้มที่3ครับ
อัลบั้มที่3แล้ว
พูดถึงหายไป3ปีกลับมาอัลบั้มนี้นี่มากับซิงเกิลแรกที่ชื่อว่าเออคนพูดถูกได้ไหม
ถูกต้อง
ถ้าถูกแบบจริงๆ
ยังไงฮะ
แบบลิปตาเนี่ยต้องคนนี้ครับอาจารย์ของผม
ต้องใช้ตรงนี้ฮะส่วนคอ
ต้องใช้เหนียง
ใช้เหนียงต้องใช้เขาเรียกว่าใส่ distortion
เ
ห็นไหมเห็นจะมีเสียงแตกเล็กๆมันคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันสุดๆ
อ๋อคือแบบเวลาเราทำอะไรก็มันก็นอยๆใช่ไหมต้องแบบสุดๆไปเลย
เราเชียร์บอล
อะไรอย่างเงี้ยพี่เชียร์บอลนี้จริงเหรอ
คือหลายคนพอเราบอกเฮ้ยเนี่ยเรามีเพลงใหม่เพลงเออเนี่ยหลายคนเอ๊ะเออคืออะไรเออคืออะไรเออคืออาการสุด
ตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจกระโดดเลยต้องจากไป
จริงๆแล้วอยากบอกที่มาหน่อยละกันนี่จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลงแรกของอัลบั้มซึ่ง Lipta เนี่ยหายไป3ปีเนี่ยก็เลยอยากจะทำเพลงเราอยากจะเพิ่มเพลงสนุกเรามีเพลงช้าเรามีเพลงกลางๆเยอะแล้วเราก็เลยอยากจะมีเพิ่มเพลงที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วสนุกสนุกกันได้เราก็มีโครง Rock and Roll เราทำไปไว้ครับเนี่ยเรามาเขียนเพลงกันดูพี่บอยวิธีการเขียนเพลงเขาคือการทำเมโลดี้ก่อน It's golden oh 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 เฮ้ยพี่ครับหยุดก่อน เราก็เฮ้ยพี่หยุดก่อนที่มันได้นะมันแบบ
ชอบอะที่แบบพี่บอยบอกเฮ้ยมันจะดีอะเนี่ยเฮ้ยแต่มันโดนอ่ะผมต้องร้องเพลงนี้มาตั้งหลายปีผมขอแบบที่ผมชอบแล้วกันพี่บอยบอกเฮ้ยมันจะดีอะเนี่ยบอกดีดิพี่ก็แล้วแต่ละกันอยากได้ก็เอาให้แบบนี้แล้วกัน
ตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจกระโดดเลยต้องจัดไปไม่ฟังแค่ทำอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องอย่าไป
อยากจะทราบว่าเรื่องนี้มันเรื่องมันเป็นยังไง
เป็นทหารรัสเซียที่พระเอกมันเป็น Red Scorpion มันถูกจับไปแล้วก็ถูกท่านนายพลส่งไปเพื่อสืบราชการลับอะไรสักอย่างหนึ่ง
มีอะไรที่จะแบบว่า basic guide ก่อนไหมครับสำหรับเรื่องนี้
ก็ดูแนวหนังสงคราม
ครับ
ตัวใหญ่ต้องกดเสียงต่ำๆกดหนักหนักอย่างเดียวเลยก้มคอไว้คอหักไว้เสียงจะต่ำ
สวัสดีครับ
เสียงต่ำๆ
เหมือนปลาทูแม่กลอง
แม่กลอง
ทำเสียงอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
การ์ตูนเลยเรื่องออกไปเลยไปการ์ตูนเลยไม่ได้เลยไม่ได้ต้องต่ำอย่างเดียวเพราะว่าพระเอกก็ต่ำระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่คนพากย์เป็นนายพลต้องต่ำหนักต้องกดเป็นคนแก่เลย
คนไหนเป็นอะไรนะนายพล
ครับผมดูจาก character แล้วเนี่ยผมน่าจะเป็นนายพลครับ
พี่แทนเป็นพระเอก
คุณผู้ชมครับตอนแรกผมไม่ตื่นเต้นครับแต่พอพี่โต๊ะครับกับพี่เกลียงมาซ้ายขวาปุ๊บผมเอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้ยกแรกของชีวิตเลยอ่ะยกแรกของชีวิตเลย
แล้วคนดูเยอะด้วยไงว่าจะพังไม่พัง
ความภูมิใจของกองทัพโซเวียต ดูตัวเองสิ เกิดอะไรขึ้นข้างนอก หาหมด
ผมเป็นทหารอาชีพนะท่านนายพลแต่ผมรู้ว่ามันมีบางอย่างผิดพลาด
พลาดงั้นเหรอ หมายความยังไงผิดพลาด
ทุกอย่างผิดพลาดหมด
คุณบอกอะไรพวกฐานคิวบัน
ตอนนี้บรรยากาศเครียดกว่าในหนังอีกนะครับดูหน้าแต่ละคนเนี่ยไม่เครียดก็ต้องปวดอะไรสักอย่างหนึ่ง
คุณไม่ใช่สเปซนักอีกแล้ว
แล้วท่านนายพล
เอาล่ะ ผมจะลองพูดกับพวกคิวบันให้นะนิโคไล เดี๋ยวจะช่วยหา คนมาทำความสะอาดคุณก่อนที่จะปล่อยตัวไป
เฮ้ยผ่านหนังได้นะ มีจังหวะจากคนจังหวะจากคนดีอ่ะรู้จักพูดรู้จักหยุดรู้จักอะไรตามซาวได้
เคยทำงานเกี่ยวกับหูฟังมาหรือเปล่า
เขาเป็นนักร้อง
หนังอย่างนี้ถ้ามาเจอนักพากย์ที่ไม่ใช่ก็นักพากย์อาชีพมันถูกฆ่าเลย
ใช่ใช่
เพราะเสียงมันไม่ใช่ไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
หนังวัยรุ่นหาหนัง
มีอีกหลายเรื่องอันนี้เป็นฝึกซ้อมก่อนอันนี้วันนี้ฝึกซ้อมเดี๋ยวเรื่องต่อไปดีกว่าเรื่องต่อไป
เรื่องแรกต่ำเข้มเป็นปลาทูแม่กองกันไปแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเสือโคร่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้ <laughs> เจ็บคอเหลือเกิน
ความซี้ดในแบบ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาซี้ดกันต่อครับกับภารกิจสุดซ่ากับการพากย์เสียงของสองหนุ่ม Lipta
นางเอก MV เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับที่เท่าไหร่ของวง Lipta
หนึ่ง เห็นได้ชัดเจนครับว่าลมค่อนข้างสงบนะครับ
สงบยังไงวะ
จะไปไหนไอ้บาคิน
หยุดนะ
เขียดหรือกบ